เสร็จจากการฉีดวัคซีนมาแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ
ปกติค่ะไม่มีอะไรค่ะ
อ๋อสบายดีใช่ไหมคะ
เจ็บนิดนึงนิดนิดเดียวค่ะนิดเดียว
เอ่อเวลาเวลาที่ฉีดเข็มจิ้มลงไปที่เนื้อรู้สึกยังไงคะ
ก็รู้สึกว่ามีอะไรเข้าไปในเนื้อค่ะ เจ็บนิดเดียวค่ะ เหมือนมดกัดค่ะ
อ๋อแล้วแล้วก่อนที่ก่อนที่จะฉีดนะคะตอนมาถึงโรงพยาบาลนะคะเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ได้มีอะไร อ๋อตอนมาถึงเขาให้วัดความดันค่ะ วัดความดันความดันขึ้น
สูง
ร้อยหกสิบห้าค่ะเขาให้ไปนั่งพักค่ะ
โอ้โห อ๋อ
นั่งพัก นั่งพักสิบนาทีไปวัดอีกร้อยห้าสิบห้า
อือหือ
เขาก็ให้วัดใหม่ค่ะ ทีนี้ร้อยแปดสิบค่ะ สูงมากเขาให้ไปนอนค่ะ
อือหือ
ก็เลยได้นอนพักนะคะใช่ค่ะ
ไม่ขึ้นเตียงเลยใช่ไหมคะ
นอนห่มผ้าสีชมพูค่ะ
<laughs> สบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
อากาศเย็น
อากาศเย็นดี
แอร์ก็เย็นดี
เขาเขามาก่อนหมูที่
เกือบไม่ได้ฉีดนะคะ เกือบไม่ได้ฉีดค่ะ ม่านมั่นกว่าใครๆค่ะ
เออเพื่อนเพื่อนเยอะไหมคะ
เพื่อนเยอะค่ะ เพื่อนเยอะ
เพื่อนเยอะไม่ต้องกังวลอะไรเลยใช่ไหมคะ
ค่ะตอนเข้าไปม่านมั่นมากค่ะ แต่พอตอนวัดความดันนะคะ ได้อยู่แถวหลังค่ะ ออกมาทีหลังเพื่อนค่ะ
สุดท้ายเป็นไงคะ
สุดท้ายก็ชิวๆค่ะผ่านได้สบายมากค่ะผ่านได้ค่ะ
ชิวๆสบายๆใช่ไหมคะ
ผ่านอยู่แล้ว
เออตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลัง
ตอนนี้ค่ะปกติค่ะ ไม่มีอะไร ไม่เป็นอะไรค่ะ รับรองรับรอง
เจ็บเจ็บแบบตุ๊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 บอะไรมีไหมคะ
ไม่ค่ะปกติเลยค่ะ
ไม่มีเลยใช่ไหมคะโอ้โห
ค่ะไม่มีเลย
ตอนนี้ก็
ดีดีดีค่ะ ดี ปกติดีมาก
เป็นยังไงคะอยากให้คนอื่นมาฉีด
อ๋ออยากให้มาค่ะครูติ๊กมานะคะครูติ๊ก
ด้วยไหมคะ
ไม่มีอะไรค่ะครูติ๊กครูติ๊กไม่ต้องตื่นเต้นนะคะ
ไม่ต้องเป็นกังวลนะถึงแม้จะได้ขึ้นเตียงก็ยังได้ฉีดอยู่ดีใช่ไหม
จ้า จ้าโอ้ย มันเป็นเรื่องปกติค่ะ คนคนคนที่ อะไรล่ะเป็น
เป็นความดัน
คนตื่นเต้นมันก็เลยความดันมันก็เลยขึ้นสูง
คนตื่นเต้น
เราปกติพี่ก็เป็นคนที่ตื่นเต้นอะไรอยู่แล้วนะ
เราก็รู้อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ก่อนมาก็วัดตลอดใช่ไหมคะ <laughs> ปกติตลอด
ค่ะ เครื่องวัดความดันนะซื้อเลยค่ะ ประจำตัวเลยค่ะ เพราะว่าเรา
ที่จำได้
เราเป็นคนแบบนี้
คือเป็น เล่นกีฬาแข่งกีฬาเนี่ย
อ่ะตอนนี้ก็เสร็จแล้วใช่ไหมคะเดินทางกลับบ้าน
ค่ะรอเข็มที่สองค่ะ
อ่า
วันที่สิบเอ็ดมิถุนายนนะคะเจอกันอีกนะคะ
อ่า อ่าที่มาจากกุดเรือคำก็ปลอดภัยดีทุกคนนะคะแต่ก็ได้ขึ้นเตียงอยู่สองคน
จ้า สองคน กับครูจุ๋มค่ะ สองพี่น้องสองนามสกุลค่ะ
ผม
ภาษาไทยถ้าครูติ๊กมาก็จะสามคนสามพี่น้องค่ะ
เออหนูหนูก็ว่าถ้าพี่ติ๊กมา
เมียบอก
สามพี่น้อง
ก็ได้นอนแน่เลย
จะได้นอนสามคนเลยค่ะ
เมียบอกเดี๋ยวเป็น เมียอะไรแบบ
ภาษาไทยเราสู้ๆ
ครูเย็นไม่ได้นอนนะคะครูเย็น
เกือบเลย
วิทยาศาสตร์เขาให้นั่งค่ะวิทยาศาสตร์
ความดันสูงเหมือนกันแต่ไม่ได้นอนให้นั่งนะคะ โอ้ปลอดภัยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะคะ ชิวๆ
ชิวๆค่ะ
สบายๆนะคะเดี๋ยวรอเจอกันอีกทีเข็มที่
สองค่ะ
สองนะคะ บ๊ายบาย
ที่
หมอเสียบเข็มเข้าไปนะคะ ความรู้สึกก็คือเจ็บที่บริเวณฉีดเล็กน้อยนะคะ หลังจากฉีดออกมาเสร็จนะคะ ก็มานั่งพักอยู่เวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ ก็ในขณะที่นั่งพักก็ผลปรากฏว่าก็ไม่ได้มีอาการใดๆ เพียงแค่เจ็บบริเวณต้นแขนเล็กน้อยเท่านั้นนะคะ ซึ่งวันนี้ครูเย็นใจก็ได้ไป ฉีดวัคซีนก็สามารถที่จะฉีดแล้วก็ผ่านไปได้ด้วยดีในวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกนั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ช่องครูเย็นใจกันเยอะๆนะคะ